สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดบางกะจะนะคะ อยู่ที่ตำบลสำเภาล่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดบางกะจะนี่ ถ้าพูดบางคนก็อาจจะคุ้นๆหูอยู่นะคะ เป็นวัดที่อาจจะมี ได้ยินจากข่าวที่เกี่ยวกับเอ่อเรือชักลากสินค้า ที่ตรงน้ำวนของอยุธยาที่ตรง หน้าวัดพนัญเชิง ซึ่งวัดบางกะจะเนี่ยก็จะเป็นอยู่อีกฟากหนึ่งของวัดพนัญเชิงค่ะ จะมองเห็นอยู่คนละฟากแม่น้ำนะคะ เพราะว่าตรงที่ตั้งอยู่เนี่ยเอ่อจะอยู่ตรงน้ำวนซึ่ง มันจะเป็น สามด้านด้วยกัน อีกด้านหนึ่งจะเป็นป้อมเพชร แล้วก็วัดพนัญเชิง แล้วก็วัดบางกะจะเป็นสาม เรียกสามแยก น้ำก็มาชนกันตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าวัดเนี้ย ซึ่งมันอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่า น่าจะเป็นสถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตั้งค่ายของพม่ามาก่อนนะในสมัยอยุธยา เพื่อต่อสู้กับของทหารทางกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ทางฝั่งป้อมเพชร หลายคนได้ยินชื่อก็ น่าจะคุ้นหูจากข่าวแหละค่ะ แล้วก็เอ่อ วัดบางกะจะเนี่ยหรือวัดใหม่บางกะจะเนี่ยเดิมเรียกกันว่า วัดท้ายแหลม ท้ายแหลมบางกะจะนะคะ พื้นที่วัดเป็นที่ราบลุ่มอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักนะคะ เป็นสามแยก ซึ่งแม่น้ำป่าสักมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตรงนี้ก็เคยเป็น ท่าเรือนานาชาติในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ เป็นที่เรือที่ บรรทุกสินค้ามาจากต่าง ต่างแดนมาค้าขายกันในบริเวณตรงท่าเรือบริเวณนี้ตรงนี้นะคะ เคยเป็นศูนย์การค้าที่สำคัญเลยในสมัยอยุธยา แล้วก็วัดบางกะจะเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อใดก็ไม่ทราบนะคะ ยังไม่มีหลักฐานเป็นที่แน่นอน เรามาก็ต้องเข้าไปกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อขาวนะคะ พระพุทธเสวตมงคลในวิหารค่ะ แล้วก็มีพงศาวดารเขาเรียกพงศาวดารเหนือ ได้กล่าวถึงที่ตั้งของวัดว่า ก็ได้เชิญตรงบริเวณเนี้ยที่ว่าเป็นแหลมเนี่ย ได้เชิญพระศพของพระนางสร้อยดอกหมาก มาพระราชทานเพลิงที่แหลมบางกะจะณที่บริเวณ ซึ่งเป็นแหลมเขาเรียกแหลมบางกะจะนะคะ ก็ดูสภาพวัดแล้วก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ แล้วก็น่ามาท่องเที่ยว แล้วก็มาชมวิว วิวน้ำ แล้วช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงน้ำมาก ก็จะเห็น เอ่อกระแสน้ำที่มันมาบรรจบกันของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ป่าสัก แม่น้ำมาบรรจบกันก็เกิดแรงปะทะรุนแรงก็มันจะเป็นน้ำแรงวนแบบเป็นวนเหมือนกับ เรามองแล้วมันวนแบบเหมือนแรงดูดเหมือนหลุมดำอย่างเราดูตามภาพทั่วไปเลยนะ น่ากลัวค่ะรุนแรงแล้วก็เห็นมีข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรือ ก็จะเป็นที่สังเกตได้ว่าเออคุ้นคุ้นหูอยู่นะแล้วก็มาดูก็ดูจากภาพแล้ว น้ำที่ผ่านตรงหน้าวัดนี่ ก็เป็นน้ำเชี่ยวแหละค่ะ แล้วตรงนี้ก็ที่เรามาดูเนี่ยก็จะเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมา ก็จะเป็นเรือชักลากสินค้า เรือบางคนเขาก็บริเวณตรงนี้ที่เป็นสามแยกก็เห็นมีบางครั้งก็มีเรือที่เขามาลอยอังคารกัน เป็นเวิ้งน้ำที่กว้างพอสมควร เมื่อไปเจอเจออะไรมาก็เก็บภาพเอามาเล่าให้ฟังกันนะคะ เพื่อความบันเทิงนะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆกันค่ะ และนี่คือวัดบางกะจะ วัดใหม่บางกะจะ หรือวัดท้ายแหลมบางกะจะค่ะ แต่ป้ายหน้าวัดเขียนว่าวัดบางกะจะนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกด เอ่อติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ